เพื่อนๆเคยอยากทำภาพแบบนี้กันไหมครับ ก็คือเอาภาพเนี่ยมาใส่กรอบรูป แล้วก็แบ่งเป็นส่วนๆแบบเนี้ย ก็คือมีพี่คนหนึ่งนะครับเขาอยากได้รูปแมวมาใส่กรอบรูป แล้วก็แบ่งเป็นส่วนๆ ให้เราเนี่ยอัปโหลดรูปของเราเข้ามา แล้วก็ไดคัตพื้นหลังออกก่อนนะครับ ยกตัวอย่างรูปแมวรูปเนี้ย จากนั้นให้เราเนี่ยไปที่ไม้บรรทัด แล้วก็ไปลากเส้นไกด์ออกมาเพื่อมาแบ่งเป็นส่วนๆนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยกด Ctrl D สองรอบเพื่อทำซ้ำรูปภาพ แล้วก็มาประกบกันนะครับ โดยที่ภาพแรกเนี่ยให้เราเนี่ยจิ้มไปที่ท่อนหาง แล้วก็ลากจากซ้ายไปขวา ส่วนภาพที่สองเนี่ยให้เราจิ้มไปที่ท่อนตุท่อนหัวนะครับ ลากจากขวาไปซ้าย ภาพที่สามนะครับให้เราเนี่ยจิ้มไปที่ตรงกลาง ให้เราลากซ้ายกับขวาเนี่ยมาประกบกันสองนะครับให้เราเนี่ยไปที่องค์ประกอบหาคำว่ากรอบนะครับ เป็น เอ บี ซี แบบนี้ แล้วก็ให้เรานะครับลากรูปมาใส่ได้เลย จากนั้นให้เราเนี่ยลากคุมทั้งหมด แล้วก็กด Ctrl D แล้วก็มาประกบกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยกดลบรูปภาพ แล้วก็ใส่สีเข้าไป จากนั้นให้เราเนี่ยกดไปที่ตำแหน่ง แล้วก็กดส่งไปด้านหลังทีละอันนะครับ แล้วก็ให้เราเนี่ยลากคุมทีละอัน แล้วก็กดรวมกลุ่มก็จะได้แบบนี้เลย โอเค ขอบคุณครับ